สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธุ์นั่งเล่าคนเก่าคนเดิม อัปเดตข่าวสารบอสแพรว โอ้ยพี่น้อง มื้อนั้นก็แหวนหมั้นเนาะ บัดนี้ก็มาหมั้นแบบออกหน้าออกตาแบบทางการเลยเด้อพี่น้อง มีญาติผู้ใหญ่ มีฮอดดารา บอสแพรว เพิ่นได้ออกมาขอบคุณเนาะ เพิ่นได้โพสต์ขออนุญาตบอสแพรวนะคะ มีฮอดพระเอกมาเด้พี่น้อง ขอบคุณที่ให้เกียรติผู้หญิงคนนี้และครอบครัวค่ะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายาย ขอบคุณญาติผู้ใหญ่ทุกท่านมาเป็นสักขีพยาน และมาเป็นเกียรติให้กับครอบครัวของเรานะคะ 27 ธันวา 2568 กำหนดแต่งค่ะ แต่งภายในปีนี้ล่ะพี่น้อง 27 ธันวาพะนะ แต่ง แต่ง ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่อยู่เคียงข้างเรามาตลอด เรียนเชิญทุกท่านล่วงหน้าก่อนเลย ตัดชุดรอได้เลยค่ะพะนะ มีเพิ่นนั่นน่ะ ขอบคุณ มีฮอดดารามาพี่น้อง เพิ่นแล้ว มื้อนั้นก็ซื้อแหวนหมั้นมาเนาะ สวมแหวนขอแต่งงาน ขอแต่งงาน มื้อขึ้นบ้านใหม่ ผัดมาขอเป็นทางการ ทางการแบบแต่งกันเลย จากเป็นคู่รัก จากเพิ่นเป็นคู่จิ้น มาเป็นคู่จิ้น บัดนี้มาเป็นคู่รัก ประมาณว่าปีนี้นะ ปี 68 ปี 68 นี่คือเป็นอีหยังคู่รักที่อันดับหนึ่งเลยล่ะ คู่รักอันดับหนึ่งของเพิ่นเลยเนาะ บอสแพรวนี่ กับน้องซันมาแรง มาแรง มาแรงมาก เป็นคู่รัก คู่จิ้น กลายเป็นคู่จริง คู่สร้างคู่สม ขอให้บอสแพรวกับน้องซันมีความสุข จะมีอุปสรรคหยังก็เดินทางทุกบนเส้นทาง บ่ว่าสิเฮ็ดหยัง อย่ามีอุปสรรค ให้ไปแบบอย่างสง่าผ่าเผย ให้มีความสุขหลายๆ แล้วก็จับมือกันย่างตลอดไปเด้อ บอสแพรว น้องซัน น้องซันอย่าปล่อยมือนางเอกนะคะ รักนะคะ สู้ๆ จ้า ปังๆ เฮงๆ นะคะ ทั้งสองคนเลย ทั้งครอบครัวบ้านแสงทองด้วยค่ะ